Welcome to TakeKpop จากทุกคนวันนี้แอดหยิบเรื่องของน้องลิซ่ามาเล่าให้ฟังกันนะจ๊ะ ก็ไปที่นิตยสาร Vogue กันหน่อย หัวหอกสื่อแฟชั่นชื่อดังจากน้องลิซ่ากับลุคผมหยิกนั่นเอง แอดบอกเลยว่าลุคนี้น่าสนใจมากๆ แอดจะพาไปดูว่า reaction ของคนเกาหลีเนี่ยเขารู้สึกยังไงกันบ้างกับ Vogue นะจ๊ะทุกคน Vogue ลิซ่านี่แหละ บอกเลยว่าเซตนี้คือสวยจริงๆ ผมหยิกแบบสไตล์แฟชั่นจ๋าๆเลยทุกคน ลุคนี้ไม่ใช่ลุคที่หาดูง่ายๆ ไม่ใช่ลุคที่เห็นกันอยู่บ่อยๆนะจ๊ะ พอแอดบอกเลยว่าลุคนี้เนี่ยลิซ่าพลิกลุคจนแบบว่าจำแทบไม่ได้เลย งานนี้บอกเลยว่าน้องสวยจริงๆนะ ทั้งแววตาอารมณ์สื่อสารออกมาบวกกับทรงผมของน้อง โอ้โห มันเกิดเป็นนางฟ้าจริงๆจ้ะทุกคน งานนี้แอดจะพาไปดูกันว่าคนเกาหลีเนี่ยเขารู้สึกยังไงกันบ้างกับลุคนี้ของน้องลิซ่านะ แอดบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆ แอดเอามาจากทั้งบทความของ VogueKorea ทั้งโคเลบูทั้ง Money Control นะจ๊ะ ความเห็นของ netizen เนี่ยมีอย่างล้นหลามเลยทุกคน บางคนบอกว่าโอ้โห นี่มันไม่ใช่ลิซ่าเลย เปลี่ยนไปมากๆเลย บางคนก็บอกว่าโอ้โหลิซ่ากับทรงผมแบบนี้ perfect จริงๆ เข้ากับลิซ่ามากๆ บางคนก็บอกว่าโอ้โหเซตนี้นี่คือนิพพานจริงๆนะ คือโอ้โหดูแล้วตุยได้เลยอะทุกคน ซึ่งแน่นอนความเห็นส่วนใหญ่ก็เป็นคำชมนะจ๊ะ เพราะว่าเขาก็ได้เห็นลิซ่าในลุคใหม่ๆ เขาก็รู้สึก happy กันทั้งนั้นเนาะ ต้องบอกเลยว่าลุคนี้ของน้องลิซ่านั้นสวยจริงๆ แต่ว่าเราคงไม่ได้เห็นน้องลิซ่าในลุคแบบนี้ข้างนอกแน่นอนนะจ๊ะ เพราะว่านี่เป็นเพียงแค่งาน photo shoot ของทางด้าน Vogue กันเนาะ ก็ได้เห็นแบบนี้ก็ต้องบอกว่า รู้สึกว่าลิซ่าเนี่ยเติบโตขึ้นมากจริงๆ แล้วก็เป็นคนที่ปรับตัวได้เก่งมากๆด้วย ไม่ยึดติดกับลุคใดลุคเดิมเนาะกล้าทดลองสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอเลย กล้าที่จะเสี่ยง กล้าที่จะแตกต่างนะจ๊ะ ซึ่งบอกเลยว่านี่คือคุณสมบัติที่สำคัญมากๆสำหรับแฟชั่นไอคอนนะถ้าเมื่อไหร่นะยึดติดกับขนบธรรมเนียมเนี่ยแอดบอกเลยว่าการเป็นแฟชั่นไอคอนนั้นยากทันทีจ้ะ แต่เมื่อไหร่ถ้ากล้าปลดปล่อย กล้าเปลี่ยนแปลงและกล้าเสี่ยงแบบนี้ แอดบอกเลยว่านี่แหละเป็นคุณสมบัติของแฟชั่นไอคอนโดยแท้จ้ะ และนี่คือสตาร์ระดับโลกนะจ๊ะทุกคน แอดบอกเลยว่าลุคนี้ช่วยส่งเสริมภาพลักษณ์ของลิซ่ามากๆในด้านงานแฟชั่นนะนะ ไม่ได้แปลว่าน้องจะเป็นแค่ไอคอนหรือเป็นแค่ศิลปิน แต่ด้านงานแฟชั่นแอดบอกเลยว่าส่งเสริมสุดๆ ซึ่งทางด้าน Money Control เนี่ยก็บอกเลยนะว่าลิซ่าเนี่ยโอ้โหเหมาะกับลุคนี้จริงๆ แล้วก็ส่งเสริมความเป็นลิซ่ามากยิ่งขึ้น ชาวเน็ตเกาหลีก็โอ้โหคอมเมนต์บวกกันหมดเลย ซึ่งบอกเลยว่าแบบนี้มันแปลว่าลุคของลิซ่าลุคนี้ปังจริงๆทุกคน แล้วก็ต้องขยายฐานแฟนคลับให้กับลิซ่าได้มากยิ่งขึ้นแน่นอน แน่นอนแหละแอดบอกเลยว่าน้องลิซ่านั้นเป็นคนที่มีความหลากหลายแบบสุดๆทุกคน หลากหลายจนเกินจะจินตนานะ บอกเลยว่าได้เห็นลิซ่าในลุคต่างๆ แล้วมันสนุกจริงๆทุกคน แล้วก็ไม่ใช่ทุกคนนะที่จะมีคุณสมบัติบอกว่าโอ๊ยวันนี้ฉันอยากเป็นลุคนั้น วันนี้ฉันอยากเปลี่ยนลุคนี้ฉันจะขึ้นปกด้วยลุคนั้น มันยากนะทุกคน เพราะว่าการแต่งตัวการทำผมการแสดงออกมาทางสีหน้าแววตา ล้วนแต่ต้องมาจากในตัวเองทั้งนั้นเลย ซึ่งน้องลิซ่าเนี่ยต่างก็มีคุณสมบัติทั้งหมดที่พูดมาแบบครบถ้วนเป๊ะเลยทุกคน มันก็เลยส่งเสริมความเป็นไอคอนของน้องลิซ่าสุดๆ แอดพยายามเลื่อนหานะว่ามีคอมเมนต์ดราม่าของคนเกาหลีหรือเปล่า ซึ่งบอกเลยว่าเซอร์ไพรส์มากๆเลย อย่างแย่ที่สุดนะก็แค่บอกว่า เอ้ย ไม่ค่อยชอบลุคแบบนี้ แต่ว่าไม่มีดราม่าอะไรหนักๆนะ แต่ว่าไอ้ที่บอกว่าไม่ชอบเนี่ยมันส่วนน้อยจริงๆทุกคน เอาเป็นว่า100คอมเมนต์จะมีสัก2คอมเมนต์แล้วกันนะ ส่วนใหญ่เขาชอบกันหมด แล้วก็ตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจกันหมด อย่าลืมสิว่าคนเกาหลีเนี่ยเขาเติบโตมากับน้องลิซ่าในลุคแบบ K-pop นั่นเองนะ ก็จะแบบว่าเหมือนสไตล์ K-pop อะสดใสผมตรงนะยืดยาวอะไรแบบนี้กับลุคแบบเซ็กซี่แบบพเลนอะไรแบบนั้นใช่ไหมพอมาเจอลุคสายฝอแบบนี้แล้วเป็นแบบสายฝอวินเทจโอ s คูลด้วยทุกคน อารมณ์เหมือนกับหญิงสาวยุค 80 ที่เป็นแฟชั่นไอคอนอะไรแบบนั้น โอ้โห บอกเลยว่าถูกใจเขามากๆจ้ะ ซึ่งแน่นอนไม่ได้ถูกใจแค่เขาหรอกถูกใจแอดด้วยเช่นกัน แอดบอกเลยว่าเซตนี้คือสวยจึ้งปึ้งทึ่งอึ้งมากๆทุกคน ชอบเป็นที่สุดจ้ะ และถ้าชอบคลิปแอดก็ไลค์แชร์ sub เป็นกำลังใจให้แอดได้ และที่นี่คือ TakeKpop จ้ะ สวัสดีค่ะทุกคน